มงคลการเสริมเก้าโมลีมีลูกท่านเทวดานาคาธิบดีลายลักษณ์ทินาซีมีทุกประการทุกโศกโรคภัยอันตรายสิ่งใดท่านผู้ฟังไม่ต้องพ้องผ่านขอให้ผู้ฟังทุกคนจิตใจสมบูรณ์ด้วยศีลและทานให้จิตของท่านชื่นบานด้วยโพธิสุนทานขอให้ปรากฏตามพระพุทธโอรสขอให้ปรากฏทั่วทุกเอียบทสู่สวรรคาลัยขอให้ประกอบไปด้วยโภคสิงทานขอให้ท่านทั้งหลายจงมีบริวารอายุวันโนสุขังนะปัจจโยโหติปัจจุบันเหกาเลอนุภาพแห่งการฟังลายลักษณ์พระพุทธบาทจะทำให้ท่านมีสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลไปได้ลาภยศสรรสุขท่านจะเดินทางไปในที่ใดย่อมเกิดเมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงผู้ใดตั้งจิตปรารถนาได้เกิดในสมัยของพระศรีอริยเมตไตรขอให้ท่านหมั่นมาฟังบ่อยๆและอธิษฐานจิตทุกครั้งที่ท่านฟังจบท่านก็จะได้สมดังใจสยาสนากตาพุทธาตเวตวามารังอุปาสัมปะเอหิมะมะนะโมพุทธายะนะมาพทานะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูขอให้มหาลัยกรุงเทพธนบุรีจงมีแต่ความเจริญเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยทีเถิด
สาธุ
ครับก็จุดธูปกันนะนั่งด้าน